คนที่แถลงรายละเอียดสมชครับ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว และพลเอกณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ เป็นสองท่านที่รับมอบหมายให้แถลง ส่วนคุณสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศฮะก็เป็นเรื่องของการทูต
ค่ะ
นะวันนี้คุณสีหศักดิ์เนี่ยยืนยันว่าหนังสือนะที่ทำไปถึง นายกทำไปถึง กัมพูชาก็มีการประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรนะแล้วก็จะชี้แจงไปทางสหรัฐและมาเลเซีย ในฐานะที่ลงนามร่วมเป็นสักขีพยานด้วย เพื่อชี้แจงว่าทำไมไทยต้องระงับ การปฏิบัติการตามถ้อยแถลง แล้วก็แจกแจงข้อเท็จจริงและประสานกับกลาโหมกองทัพไทยกองทัพบกเพื่อให้ข้อเท็จจริงมันหนักแน่น
ค่ะ
นะแล้วก็ทำหนังสือแจ้งกับสหรัฐนายกมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ว่า ข้อตกลงที่มีการลงนามเป็นปฏิญญาเนี่ยว่าจะเดินไปสู่สันติภาพ ฝ่ายกัมพูชาละเมิดยังไง ก็ทำหนังสือแจ้ง แล้วก็กัมพูชาเองนะก็ควรแสดงความรับผิดชอบนะต้องมีการแสดงความเสียใจต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงและกำหนดมาตรการไม่ให้เกิดการแบบนี้อีก อันนี้คือฝั่งการทูตไงแต่การทหารตอนนี้เดินหน้าปฏิบัติการทางทหาร ซึ่งวันนี้กองทัพบกทันกระแสแฟนเพจฮะ สรุปประเด็นสำคัญผลการประชุมสมชออกมาเป็นข้อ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 
ค่ะ ค่ะ โดยสรุปคือระงับ Joint Declaration ยุติการส่งเชลยศึก กระทรวงการต่างประเทศประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษร การเก็บกู้ทุ่นระเบิด ถ้าอยู่ในอธิปไตยเรา ไทยดำเนินการอย่างต่อเนื่องฝ่ายเดียวได้ เพราะเป็นความปลอดภัยของประชาชนไทย ส่งหนังสือชี้แจงไปยังสหรัฐและมาเลเซีย เพราะเป็นสักขีพยาน ถ้าจะให้การปฏิบัติตาม Joint Declaration กลับไปสู่แนวทางที่ควรจะเป็น กัมพูชาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบค่ะและสุดท้ายสำคัญมาก ไฟเขียวการปฏิบัติทางทหารตามกฎการใช้กำลังค่ะ
นะนี่ก็ไฟเขียวปฏิบัติการทหารตามกฎการใช้กำลัง นะนี่คือประเด็นสำคัญที่เป็นมติในการประชุมสมช.